สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญหรือร่วมงานพุทธาภิเษก ของบริษัทหนองพงนก แอนด์เบเกอรี่จำกัดนะครับผม ของคุณสมชานะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันพร้อมเปิดโรงงานใหม่อาคารหลังใหม่ด้วยนะครับผม มีพุทธาภิเษกไปด้วยและพร้อมวันเกิด อากงด้วยนะครับผมบิดาของ คุณสมชาด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ ทุกทุกท่านครับ พิธีนี้ก็ได้ นิมนต์พระ ทั้งหมด สิบห้าเจจิเลยทีเดียวนะครับผม ร่วมเป็นนั่งปกพุทธาภิเษก พร้อมกับนิมนต์ พระในหลายวัดที่เข้ามาเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแด่บริษัทด้วยนะครับผม พร้อมจัดเลี้ยงโต๊ะจีนเป็นร้อยๆโต๊ะเลยทีเดียว และรับเชิญแขกผู้มีเกียรติที่ สนิทชิดเชื้อมา อวยพรให้ กำลังใจเป็นขวัญกำลังใจของคุณสมชาและบริษัทหนองพงนกด้วยนะครับผมเบเกอรี่อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ ครับส่วนพิธีในงานก็มีแขก ที่ได้รับเชิญมาเป็นแขกผู้ที่มีเกียรติหรือบริษัทในเครือของ หนองพงนกแอนด์เบเกอรี่ด้วยนะครับผมเข้ามาร่วมกิจกรรม อวยพรและ ให้พร กับบริษัท และเจ้าของบริษัทคือคุณสมชาด้วยนะครับและอวยพรให้ อากงหรือบิดาของคุณสมชาพร้อมกับวันเกิดและร่วมกับพิธีพุทธาภิเษกไปด้วยนะครับผม งานนี้ยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ หลายภาคส่วนเลยนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรม กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าของพื้นที่ต่างๆก็ได้รับเชิญมาเพื่อเป็นเกียรติของงานพิธีการเปิดโรงงานครั้งนี้ด้วยนะครับอาคารหลังใหม่ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสาธุชนทุกทุกท่านครับ ขณะนี้พิธีพุทธาภิเษกเริ่มขึ้นแล้วครับ ฝ่ายประธานเจ้าภาพหรือพระนุเถรานุเถระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้จุดเทียนชัยแล้วครับ อนุโมทนาสาธุชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ บริษัทหนองพงนกเบเกอรี่แอนด์ฟู้ดตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพงนกนะครับ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผม เอาภาพสวยๆงามๆหรือภาพบรรยากาศ พิธีพุทธาภิเษก ร่วมกับบริษัทหนองพงนก เบเกอรี่แอนด์ฟู้ดมาให้ชม เป็นพิธีพุทธาภิเษกที่หาได้ชมยากมากครับสำหรับบริษัท ต่างๆที่จะจัดงานพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับวันเกิด วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผม อนุโมทนาสาธุกับคุณสมัชชาด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทย ได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ กดกระดิ่งไว้ แล้วท่านก็จะได้ รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพครับตอนนี้กำลัง จุดเทียนน้ำมนต์กับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชม ทุกทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ ไทยขอล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นคอยลุ้นต่อไปนะครับผม ท้ายสุดสุดท้ายขอล่ำลาเลยครับ สวัสดีครับไปนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that.